สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎก็สามารถดูประกอบกันได้นะคะวันนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักรายเดือน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะเราจะเริ่มต้นที่ คนมีคู่ก่อนนะคะ พลังงานไพ่ Energy ไพ่ ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะคุณได้ไพ่6ดาบ คุณได้ไพ่8ถ้วย ชีวิตคุณกำลังที่จะก้าวข้ามปัญหาที่มีอยู่นะ3ไม้ อาจจะแปลว่าใครบางคนจะเดินทางมาหาคุณก็ได้ถ้าคนรักคุณอยู่ทางไกลนะ คุณจะได้เจอกันแล้วนะคะไพ่ขึ้นแบบนั้นจะมีการเริ่มต้นพูดคุยกันใหม่ สิ่งเก่าๆกำลังจะจบไปนะหรือไม่ว่าเขาจะอยู่ทางไกลคนละจังหวัดหรือคนละประเทศก็มีโอกาสจะได้เจอกันหรือถ้ามองดีในเรื่องงานอาจจะแปลว่าท่านกำลังที่จะ จบงานหนึ่งแล้วเพื่อเริ่มอีกงานหนึ่งก็ยังได้นะไพ่ก็แฝงอยู่ในเรื่องงานเหมือนกันนะ อาจจะมีการเริ่มต้นงานใหม่เหมือนชีวิตกำลังมีการมูฟการเปลี่ยนแปลง การที่จะต้องไม่อยู่ในจุดเดิมที่เคยเป็นจุดเดิมที่มันย่ำแย่มันจะถูกสลายลงไปจะจบลงไปนะคะ อะไรที่เคยทุกข์เคยเศร้าเคยกังวลเคยเจอวิบากกรรมมานะคะเดือนนี้ท่านจะเจอกับความสุขอย่างแน่นอนในทุกด้านด้วยซ้ำบางท่านอาจจะมีซื้อรถใหม่บ้านใหม่ก็ได้ นะชาวกรกฎอาจารย์ก็พูดจากหน้าไพ่เสริมไปด้วยก็แล้วกันนะคะ โอเคถ้ามาเน้นความรักเราก็จะพูดอย่างนี้นะคะว่า พลังงานไพ่เดทกับไพ่เก้าดาบเนี่ยท่านอาจจะเจ็บปวด ความสัมพันธ์ที่ ถูกตัดความสัมพันธ์แล้วก็เหมือนห่างกันไปค่อนข้างนมนานแล้วก็มีบางคน5 เดือน6 เดือนยังไม่ได้คุยก็มีนะอยู่ในเนี้ย จนคิดว่าหมดหวังแล้วมั้ง กับคนคนนี้คงไม่มีหวังละคงไม่มีบุญวาสนาต่อกันชาวกรกฎอาจจะคิดอย่างนั้นอยู่แต่เชื่อไหมคนที่มีบุญวาสนาต่อกัน ต่อให้จะจบกันไป6 เดือนเหมือนที่ไพ่ขึ้นหรือจบไปเป็นปีก็ว่าไป แต่แล้วอยู่ๆนะคะพลังงานนั้นกำลังกลับเข้ามาอีกครั้งในความสัมพันธ์ที่จะเหมือนมีความสุขมากมาย ในสิ่งที่จะมาเริ่มต้นใหม่เห็นไหมล่ะคะไพ่พลังงานหนึ่งถ้วยกับ Empress ขึ้นมาพลังงานราชาเหรียญเขาน่าจะมาเพราะเขาหนึ่งเขามีความรู้สึกว่าเขามั่นคงแล้ว เขามีเงินเขามีฐานะเขาสร้างตัวเองได้แต่ก่อนเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาไม่มั่นคงเขาไม่มีอะไรที่จะทำให้คุณมีหน้ามีตาได้จะเชิดหน้าชูตาคุณได้ ประมาณเขาเหมือน เขาเรียกว่าความอาจจะมีอีโก้ในตัวเองเนาะคนเราบางครั้งมีความรู้สึกว่าด้อยอีกฝ่ายก็ไม่อยากที่จะอยู่เคียงข้างให้อีกฝ่ายต้องได้ สิ่งที่ไม่สมหน้าสมตากันอะไรประมาณนี้เขาอาจจะเป็นคนอย่างนั้นมาก่อนก็ได้แต่ตอนนี้เขากลับมาพร้อมกับความยิ่งใหญ่ก็ได้ พร้อมกับความมั่นคงที่สำเร็จ success มาแล้ว ไพ่พระสังฆราชกับไพ่ราชาเหรียญเพราะฉะนั้นคุณอาจจะดีกว่าเขาก็ได้หรือมองมุมกลับก็ได้ด้วยนะ มันมองได้หลายประเด็นแหละ นะคะแต่อย่างน้อยมันก็มีสิ่งหนึ่งแหละที่เขา มองว่าเขาจะ มาเติมเต็มไพ่หนึ่งถ้วยความรักให้คุณทำให้คุณมีความสุขทำให้คุณเกิดความเชื่อมั่น ไพ่พระสังฆราชนะคะตำแหน่งพันธุคือความมั่นคงด้วยราชาเหรียญตำแหน่งปัตตนิหนึ่งถ้วยเห็นไหมคะไพ่ก็จะบอกอยู่แล้วว่าเกิดความมั่นคงในเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้7ไม้3ไม้นะคะในการที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้ พวกคุณก็จะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะไพ่บอกอย่างนี้นะอยู่ไกลแค่ไหนก็จะได้เจอกัน ไม่ว่าอดีตจะเจ็บปวดแค่ไหน มาครั้งนี้ความเจ็บปวดนั้นจะมาลายหายไปนั่นเองนะคะ เรามาดูจิตใจเขาอีกครั้งหนึ่งคนคนนั้น เขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ เขารู้สึกยังไงกับคุณไพ่อ่านมาแล้วแต่อยากเปิดเพิ่ม ไพ่สตาร์แปลว่าอยากเติมความรักให้คุณ มีเท่าไหร่เทใจให้คุณหมดเลย justice ให้คุณเชื่อมั่น ให้คุณ เขาเรียกว่าเป็นที่ยอมรับมีหน้ามีตาในสังคมคำว่า justice มันคือสถานะทางสังคมที่ชัดเจนได้รับการยอมรับนะคะ เพราะเป็นไพ่แห่งกฎหมายกฎระเบียบกฎสังคม นะคะที่ทุกคนจะต้องเคารพกฎเกณฑ์กติกานี้คุณถึงจะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข หรือความรักก็เหมือนกันถ้าคุณไม่ได้รับการยอมรับจากคน รอบข้างคนในสังคมคุณมีความรักที่แบบไม่เปิดเผยให้รับคุณก็ไม่มีความสุขนั่นเองอันนี้แปลว่าเขาจะเชิดหน้า ชูตาคุณ ทำให้คุณมีหน้ามีตานะมีความสุข ประมาณนั้นคนคนนี้เขาคิดอย่างนั้น เรามาดูสรุปความสัมพันธ์ค่ะ สรุปความสัมพันธ์คนมีคู่ คุณวางแผนมีบุตรด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย นะคะใครอยาก มีบุตรก็มีบุตรได้เลยนะไพ่เด็กขึ้นมาตั้งครรภ์ได้มีเป้าหมายร่วมกันความมั่นคงมีอนาคต อาจจะคิดทำธุรกิจอะไรร่วมกันก็ได้อาจารย์เปิดเพิ่มให้อีกก็ได้ไพ่แปดดาบไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็จะไม่ทิ้งกัน แต่เหมือนกับอยู่เคียงข้างกันนะคะม้าสองตัวเนี่ย นะคะจะพารถคันนี้ไปถึงเป้าหมายได้ก็เหมือนคุณสองคนที่จะต้องนำพาชีวิตพวกคุณไปสู่เป้าหมาย ที่พวกคุณวางไว้ได้ ความสำเร็จคุณมีความสุขในการที่จะพยายามประคับประคองกันนะคะไพ่ใบนี้มีความสุขในการที่จะใช้ชีวิตร่วมกันมีอะไรก็พูดคุยจะไม่แบบ คิดฝ่ายเดียวคิดไปเองเหมือนที่ผ่านมาบางครั้งไอ้สิ่งที่เราคิดมันก็อาจจะไม่ใช่เราอาจจะมองเขาผิดไป หรือเขามองเราผิดไปก็ได้ไพ่ใบนี้เพราะนั้นคิดอะไรต้องพูดอย่าคิดในใจคิดในใจเนี่ย ไม่มีใครรู้นะคะเพราะฉะนั้นการคิดในใจมันก็รู้เราคนเดียวนั่นแหละอย่าไป มุมมโนว่าฉันคิดแบบนี้เธอต้องเข้าใจ อาจารย์มองว่ามันเป็นไปไม่ได้ เราคิดอะไรเนี่ยอย่าไปคิดในใจ คิดแล้วพูดออกมาดีกว่า พวกคุณจะมีความสุข โอเคนะคะ เรามาดู คนโสด ชาวกรกฎค่ะ คนโสดกรกฎ คุณได้ไพ่3เหรียญ1ดาบโทษทีค่ะ8เหรียญ อูฟูอาฟ้าเลยเงิน คนโสดอ้าวเงินเต็มเลย รายได้ดีค่ะ The Moon <laughs> มี The Moon เพราะอะไรขอขยาย The Moon หน่อยดิ9ถ้วยโอเค อาจารย์แปลอย่างนี้ก็แล้วกันคนโสดคุณน่ะรับทรัพย์เลยแหละ เดือนนี้การเงินคุณการงานคุณดีปังปังแต่ความรักคุณก็มีเสน่ห์นะไพ่9ถ้วยใบนี้แค่ The Moon คุณก็อาจจะยังเหมือนกับไม่ค่อยจะแน่ใจ ในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะเหมือนผิดหวังมานั่นแหละอาจจะ มันจะใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจารย์มองว่าเปิดใจได้นะคะไพ่1ดาบ น่าจะมีคนที่แบบ ค่อนข้างเป็นคน บุคลิก มีความเชื่อมั่นตัวเองสูง หรือหน้าที่การงานดีหรือเขาเป็นพวกอาชีพพวกทหารตำรวจหรืออาชีพ แพทย์ นะ แพทย์อย่างเงี้ยก็มีโอกาสเป็นอย่างนั้นนะหรือแม้กระทั่ง เขาเรียกว่าอะไรพวกวิศวะอ่ะนะคะในทำนองเนี้ยเข้ามาในชีวิตคุณอยู่ก็ได้นะในเดือนนี้มีคนเข้าหาแน่นอนแหละไพ่9ถ้วยเสน่ห์แรงดูดิคุณอาจจะ เดือนนี้อาจจะ เหมือนอยากที่จะ ปรับปรุงตัวเอง โผล่พ้นจาก สระน้ำอ่ะเห็นไหมโชว์มาครึ่งตัวแล้ว อีกท่อนล่างยังอยู่ในน้ำอย่างน้อยก็ยังเปิดนะอาจารย์มองยังเปิดตัวเองมากขึ้นหรือ9เหรียญ การที่จะดูแลตัวเอง ให้ดูดีให้มีคนสนใจแหละคุณก็พยายามที่จะปรับปรุงตัวเองนะอาจารย์มองปรับปรุงเพื่อให้ มันเตะตาคนอื่นเป็นสิ่งที่ดีนะคนเราต้องมีการปรับปรุงไม่ใช่ ทำแต่งานโดยไม่มองบุคลิกภาพตัวเองไม่มองความสดใสความน่ารักของตัวเองความหล่อความเท่ของตัวเองก็มีนะเปิดบ้าง นะคะทำงานก็ทำแต่ก็อย่าลืมการดูแลบุคลิกหรือดูแลในเรื่องของราศีเขาเรียกราศีก็คือความมีสง่าราศีอ่ะนะมันต้องมีจุดนั้นความมีออร่า เนี่ยออร่าไหมแบบเนี้ยจะมีคนสนใจแล้ว ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะเพราะอาจารย์มองว่าคุณก็ไม่ได้คิดว่า จะแบบอุ้ยเจอปุ๊บฉัน ปิ๊งแล้วฉันตกลงปรงใจมันไม่ใช่คุณน่าจะดูนานพอสมควร นะคะก็เรียนรู้กันไปก็แล้วกันนะคะในเดือนนี้อาจารย์มองก็เป็นไพ่ที่ดีเหมือนกันนะคะโอเคขอไพ่ คำแนะนำค่ะ คำแนะนำเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักสำหรับไพ่ Romance Angel แนะนำว่าไง คือเหมือนกับว่าเรื่องของความรักอ่ะเมื่อเรารักใครอ่ะ อย่าเก็บ <laughs> เหมือนที่อาจารย์พูดไม่ผิดนะอย่าเก็บอย่าหวาดระแวงมากจนเกินไปอย่าคิดเยอะนะ คือไพ่นี้จะติดลบในแง่ของมีความรู้สึกเหมือนมันเป็นสัญญาณ ความคิดของตัวเองอ่ะก็เหมือนที่อาจารย์พูดแหละคิดในใจคิดอยู่คนเดียวคิดเขาเป็นอย่างนั้นเขาเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของความรักอ่ะอย่าคิดคนเดียว ถ้าเราชอบใครอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเนี่ยเห็นภาพผู้ชายมอบดอกกุหลาบให้ผู้หญิงคนนี้ไหม ก็ต้องแสดงต้องบอกเขาสิว่าเรารู้สึกอย่างไรพยายามเข้าหาพยายามที่จะให้อีกฝ่ายอ่ะเห็นความ เขาเรียกว่าตั้งใจจริงอะไรของตัวเราให้ได้ ภาพนี้ก็แปลว่าในที่สุดก็สมหวังไงในสิ่งที่เราทุ่มเทในสิ่งที่เราต้องเปิดตัวเราเองก่อนนะคะกับคนคนนั้นไพ่จะบอกแล้วพวกคุณก็จะต้องประคับประคองความรักให้มัน เวลาให้กันให้มากที่สุด ความรักต้องมีเวลาให้กันด้วยนะฮะไม่ใช่รักแล้วก็ทำแต่งานแต่งานไม่มีเวลาให้กันความรักมันก็จะหายไปมันก็จืดจางไปได้ด้วยเหมือนกันเติมความรักเติมความหวานให้กันทุกวันนะคะก็จะมีความสุขตลอดไปนั่นเองโอเคเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ